ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ วันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน้าที่สามสิบเจ็ดค่ะ เราจะเรียนกันในหน่วยวันสำคัญทางศาสนาและประเพณีไทยนะคะ อ่า เด็กๆเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าในวันสำคัญของประเพณีไทยของเราเนี่ยก็จะมีวันสำคัญอยู่ทั้งหมดหลายๆวันเลยค่ะลูก อ่า วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับวันของ วันอาสาฬหบูชานะคะลูก เป็นวันสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก โดยแสดง ประถมเทศนาโปรดพระปัจจวัคคีย์ทั้งห้าและมีกิจกรรมการเวียนเทียนและไปทำบุญที่วัดฟังเทศน์นะคะลูก อ่า นี่คือวันสำคัญของวันอาสาฬหบูชานะคะ เรามาสนทนาจากภาพกันดีกว่านะคะ ทำบุญในวันกิจกรรม เอ้ย ในวันสำคัญนะคะลูก ทางพระพุทธศาสนา แล้วระบายสีลงในรูปภาพดอกไม้ ภาพกิจกรรมที่เคยทำหรือเคยเห็น ถ้ามีเพิ่มเติมเด็กๆก็บอกเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะคะ อ่า ในรูปภาพแรก ฟังพระสวดมนต์นะ กิจกรรมเนี่ยเด็กๆเคยทำไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยทำฟังพระสวดมนต์ที่วัดเด็กๆก็ระบายสีลงไปในรูปดอกไม้นี่เลยนะคะ ต่อไปรูปภาพที่สอง อ่าทำบุญถวายสังฆทานนี่เด็กๆเคยทำอยู่แล้วนะคะ อ่า เพราะว่าคุณครูชอบให้เด็กๆไปทำบุญถวายของที่วัดใช่ไหมคะ ในวันสำคัญนะคะ เด็กๆก็ระบายลงไปเลย กิจกรรมเวียนเทียน เด็กๆก็ก็เคยเวียนเทียนนะคะ เด็กๆก็ระบายลงไปเลยนะคะลูก อ่า เด็กๆลองไประบายกันเลยค่ะลูก เสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพนะคะลูก มาให้คุณครูดูนะคะ ค่ะเด็กๆให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่สิบหก เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่สิบหกนะคะ วันนี้จะเป็นเลขศูนย์นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเลขศูนย์ เลขศูนย์นะคะ อ่า ในรูปภาพ ก็ ไม่มีค่าใช่ไหมคะ ในรูปภาพก็จะไม่มีจำนวนใดๆเลยนะคะ ลูก จะว่างเปล่า เด็กๆก็คัดตามรอยปะก่อนนะคะ เลขศูนย์ อ่า เด็กๆก็หัดคัดไปเลยค่ะ ให้ครบเลยนะคะลูก ฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็เตรียมตัวเรียนกิจกรรมศิลปะต่อเลยนะคะ อ่า ลองไปทำกันเลยค่ะ แล้วเนี่ย ค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกๆคนนะคะ กิจกรรมศิลปะวันนี้นะคะลูกก็เป็นเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะ ในวันสำคัญทางพุทธศาสนาให้เด็กๆปฏิบัติตัวก็คือเด็กๆก็จะไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่วัดนะคะ อ่า จะมีกิจกรรมเวียนเทียนแล้วก็มีการฟังเทศน์ที่วัดด้วยนะคะ ในรูปภาพก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็ใส่ชุดขาวนะคะ อ่า ทำบุญตักบาตรในวันพระวันอาสาฬหบูชา เด็กๆก็ไประบายสีรูปภาพเลยนะคะ ให้สวยงามเลย อ่า เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆนะคะ มาให้คุณครูชื่นชมได้เลยนะคะ เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ